ปมาโท มัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ทุกท่านเชื่อคำกล่าวนี้ไหมครับ ความประมาทคือการขาดสติ ความชะล่าใจ ความไม่ระมัดระวัง ความไม่รอบคอบ ความสะเพร่า เลื่อนเลอ ทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นในอนาคตได้ ในหลักของพุทธศาสนา กล่าวเกี่ยวกับความประมาทไว้5ประการ คือ 1. มีความประมาทว่ายังหนุ่มอยู่ ยังสาวอยู่ 2. มีความประมาทว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ 3. มีความประมาทว่า ในการปฏิบัติธรรมยังมีเวลาอยู่ 4. ยังประมาทอยู่ว่าเวลายังเหลือเฟือมากมาย 5. ยังมีความประมาท ว่าตัวเอง นั้น ยังมีชีวิตที่ยาวไกล ไปอีกมากมาย ซึ่ง คำกล่าวนี้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรหลีกเลี่ยง ซึ่งเกี่ยวกับความประมาทนี้ที่ผมจะเล่าเพราะว่าประสบกับตัวผมเอง เมื่อประมาณปี 52 ผมได้รับโครงการหนึ่งในการออกไปสำรวจกับประชาชนที่ อำเภอคำตะกล้าจังหวัดสกลนคร ซึ่ง ระยะทางของคำตะกล้ากับบ้านพ่อผมเนี่ยอยู่อำเภอบ้านม่วงไม่ไกลกันเท่าไหร่ก็ประมาณสัก15 กิโลนะครับเมื่อผมทำงานเสร็จตอนเย็นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับซึ่งเป็นทางธรรมชาตินะครับมันจะลัดเลาะตามคูนาไป ตอนเย็นไปเนี่ยเราก็ไปชิวๆไม่รีบเร่งไม่รีบเร่งนะ ไม่รีบเร่งก็คือไปเรื่อยๆ <laughs> ก็ไปเพราะมันมีโค้งเยอะครับ ไปพอถึงบ้านก็กินข้าวกินปลากับพ่อแม่ก็หลับนอนตื่นเช้ามาเรามีหมายกำหนดการ8 โมง15 กิโลเราต้องเดินทางกลับ ขากลับไม่ต้องรีบ ก็ขับมาเรื่อยๆพอมาถึงทางปกติมาถึงทางธรรมชาติปั๊บมันก็มีทางโค้งตอนแรกเราขับชิวๆนะครับธรรมชาติตอนเช้าลมเย็นๆอากาศปะทะหน้าพอเข้าโค้งแรกปุ๊บ นึกถึงโมโต GP ครับ พอเข้าโค้ง2บิดสไลด์โค้งครับโค้ง3โค้ง4เรื่อยพอเราประมาทว่าชะล่าใจว่ามันสนุกครับ เพราะโค้งน่าจะเยอะ นะครับแล้วก็ไปเรื่อยบิดไปเรื่อยครับสไลด์ไปเรื่อยนึกถึง โมโต GP พอมาถึงอีกโค้งหนึ่งซึ่งมันเร่งเกิน60เกือบ80แล้วครับ ก้มหน้าเพราะมันโค้งสวยมากเป็นทางดินทรายนะถ้าใครเคยไปทางธรรมชาติบ้านนอกดินทรายกว้างๆแล้วก็สไลด์ แล้วก็บิดก้มหน้าบิดครับ ก้มหน้าบิดปุ๊บเรานึกว่าเป็นทางตรงนึกถึง MotoGP ตอนเขาเข้าทางตรงใช่ไหมครับ บิดแล้วยกล้อใช่ไหมเราก็บิดประมาณ80ครับคุณพระช่วยประมาณเนี้ย มันเป็นโค้งหักศอกซึ่งเราคิดว่ามันจะโค้งเหมือนเดิมนะคือสไลด์จะโค้งเพราะผมเคยเข้ามาตลอดนี่คือซ้ายขวาไปเรื่อยครับ พอมันปุ๊บมันหักศอกเนี้ยต้นไม้คู่อยู่ครับ สติตอนนั้นได้แค่ว่าปล่อยคันเร่ง แล้วปล่อยมันชนเพราะมันระยะนี้ครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระชั้นชิดมาก แล้วหลับตาว่าชนก็ชนเพราะว่าตอนนั้นคือ ประมาทแล้วเลยมันตลอดว่าเฮ้ยมันโค้งแล้วโค้งอะไรใช่ไหม ชนก็คือชน ผมหลับตาให้ชนปล่อยรถชนแล้วตัวเอง follow ตามรถคือเราคิดว่าถ้าเราเกรงมันจะเหวี่ยง พอหลับตา follow ปั๊บ สติไปเลยครับคือเหมือนหลับตาไป เสร็จแล้วได้ยินเสียงโป๊ะพ้าไม่รู้อะไรครับ แล้วก็นิ่งไปสักครู่หนึ่ง ผมลืมตาขึ้นมา เฮ้ย เราไม่เป็นอะไร คือถ้าตายนี่มันไม่เห็นรถไม่เห็นอะไรฮะ แล้วมันเจ็บที่หน้าอก ผมก็คลำที่หน้าอกเปิดเสื้อหนาวนะฤดูหนาวเปิดดูเสื้อยืดครับขาดตรงกลาง ตรงนี้ตรงมันจะมีกระดูกตรงนี้ครับ ผมก็มองไปรอบว่าผมไปโดนอะไรผมไปหล่นอยู่ตรงกองไม้ที่เขาตัดไม้สองต้นน่ะเขาตัดกิ่งไว้ แล้วก็มีไม้ท่อนหนึ่งนะครับยาวประมาณวาหนึ่งประมาณนี้ครับ ผมมองไปมันหักฐาน3ท่อน คือความรู้สึกผมว่ามันเสียบแล้วแหละ เสียบแล้วแต่ว่า ตอนนั้นก็วูบไปหน่อยนึงละ ได้สติขึ้นมาก็มาลุกดูตัวเองก็ไม่เจ็บแต่ตรงหน้าอก เสื้อขาดก็โทรหาพ่อหาพี่ชายให้มารับ นะครับ พอพี่ชายมารับ ก็ผมก็ รถไม่ได้เพราะดูรถแล้วมันคอหักมารับก็ต่างคนต่างจูงกว่าจะกลับถึงบ้านก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงหนึ่งพอถึงบ้านก็เตรียม ไฟเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อย่างเขาบอกบ้านเราย่างเพื่อให้เลือดมันไหลใช่ไหมครับ ก็มีเหล้าขาวกับ น้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดงให้ดื่มประมาณ1แก้วครับดื่มไปนี่เมาเลยเพราะว่าไฟที่เขาทำมาที่แดงเหมือนกับคนอยู่ไฟครับ ผมนอนอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ที่เพื่อที่จะปรับสภาพของเลือด คือทาง ผู้เฒ่าบอกว่าต้องละลายเลือดก่อน ให้เลือดมันเดินโฟลว์ถึงจะไปตอนแรกผมจะต้องไปว่างานมันต้องทำใช่ไหม เขาก็บอกว่านอนย่างไป เกือบสุกครับ เพราะพี่ชายนี่เอาฟืนใส่ตลอดครับเตียงก็ไม่สูง ร้อนก็เสร็จตื่นเช้ามาก็อย่างที่ทางผู้ เฒ่าผู้แก่เขาว่า เมื่อย่างเสร็จแล้วเลือดมันเดินแล้วตื่นมาก็ไม่มีอาการอะไร แต่มีความรู้สึกเจ็บที่หน้าอกที่ เราโดนเสียบนะครับ อันนี้ก็ เป็นความประมาทของผมนะครับท่านสมาชิก ทุกท่านครับ จากสถานการณ์หรือเหตุการณ์ของผมเองเนี่ย ทำให้ผมรู้ว่าความประมาทมันเป็นหนทางแห่งการเดินไปสู่ความตาย นะครับดังนั้น ในการดำเนินชีวิตของคนเรา เราควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา นะครับ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ พึงระลึกอยู่เสมอว่า ดังสุภาษิตพุทธนสุภาษิตดังต่อไปนี้ อัปปมามัตตา นะมียันติ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย